โอ้ว้าว หน้าแต่งตัวละคร ว้าว เอ่อโทษทีนะผมไม่ค่อยชอบเล่นอะไรที่มันตลกตลกเท่าไหร่ <laughs> ตัวละครหญิงเราก็ต้องเสียงผู้หญิงอยู่แล้วป่ะใช่ไหมเพื่อนป่ะ เราไปเล่นกัน บอกเลยว่าจะเป็นตัวละครที่ใครๆก็หลงรัก เอ้ยมี cutscene ด้วย ว้าว ดูสิมีวูลูมีไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ตัวละครผู้หญิงของผมนี่มันช่างน่ารักจริงน้องแก่น่ารักจังเลย เราจับน้องแก่ได้อุ้ยเชี่ยชกไอ้ดูหน้าน้องหน้าน้องน่ารักมาก <laughs> นี่เตะบอลกันเปล่าเตะบอลกันเปล่าเตะบอลเปล่าว้าแย่งกูไม่ได้หรอกแย่งกูไม่ได้หรอกเดี๋ยวคุยกับไอ้นี่ก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะมันมีปืนด้วยอ่ะ
ลองเปิดดิ
เออ ไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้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 จักใครใครไม่รู้จักมันไล่มันไล่ล่ามึงอยู่อะ <laughs> มันไล่ฆ่ามึงแล้ว
<laughs>
โอ้ตาแก่คนนี้ก็จะดูเพื่อนในกิลเราเออ <laughs> เอ้ยโยเอ้ยโยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโยเอ้ยเอ้ยโยโยโอเคเราต้องทำอะไรก่อนเราต้องไปหาไม้นะผม เนี่ยเหมือนกูหนีไม่พ้น Minecraft ยังไงไม่รู้เฮ้ยดูดิวูลูเพียบเลยนี่มันกระสุนกระสุนอยู่เต็มพื้นเลย
อ่ะแล้วแต่มึงอยากครับมึงไปหาทำเลอะไรอยากอยู่ไหน
นั่นน่ะตรงกลางวูลูดีกว่าตรงท่ามกลางกระสุนอะไปตรงนั้นดีกว่าถ้าเรากด macro เรากด macro ดิเพื่อนเอเวลาเดินก็จะแบบ
มึงเอาสปิด
<laughs> เฮ้ยน้องอย่าอย่าชกอย่าชกน้องอย่าชกนะอะ ไอใจบาปใจกรรมไส้ละกรรมเว้ย
ครับ workbench ยังไงสัตว์
นี่ไงแป๊บดีต้องสร้างก่อนใช้ไม้อะสร้างด้วยไม้แต่ต้องตีด้วยค้อนอะอ๋ออ๋อได้ละได้ละได้ละ stone axe เห็นไหมแล้ว Pal sphere ครับยังไงอ่ะก็คือใช้หินใช้ไม้แล้วก็ใช้ Paldium fragment แค่นั้นเองอ่ะง่ายจังอ่ะ
เอาเรียกแฟงเมนต์
ชึบอ่าใกล้หมดละได้ไม้มาหกได้ไฟเอ้ยไฟไม้ยี่สิบสี่ไฟเบอร์หกเลยอู้ไฟเบอร์เราต้องกินไฟเบอร์นะเด็กๆเนี่ยยัดใส่ปากเลย ไม่ตายหรอกอันนี้ Pal block เฮ้ย Pal block นี่คือยังไงวะ
เปล่าว่ามันอารมณ์เหมือนตู้ พี ซี เก็บ POKEMON นะเป็นตู้ พี ซี แล้วก็ทำอย่างอื่นได้อีกอีกด้วยอยู่
งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าทำอะไรได้ นี่ Pal block ก็เออก็เหมือนเหมือนอันนี้เป็นป้ายคำสั่งอาณาจักรอะแล้วก็เป็น fast travel ได้ด้วยนี่หว่าอู้ดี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 แล้วทำไมศพน้องไม่หายไปอะ <laughs> เหมือนเออดูดีดูน้องดีทำไมน้องยังอยู่อย่างนี้นี่ขนาดแคมป์ไฟนี่ยังต้องใช้ ใช้ค้อนเหล็กเลยอะแม้ว่ามันจะต้องทำมาจากไม้ก็ตามนี่กูทำอาหารเป็นเห็นไหม
ไม่ไม่รอด
อ่า โอเคครับวันนี้เราจะได้กินเนื้อย่างนะครับ ผมอยากได้วูลูอ่ะเนี่ยน้องวูลูน่ารัก ไปจับกันดีกว่า นี่ฟาดน้องก่อนต้องฟาดน้องก่อนใช่ไหมเอาให้น้องเกือบตายอ่าฮะแล้วก็จับเจโดไปไงกูได้น้องวูลูมาแล้วเว้ยนี่น่ารักเนี่ยดูน้องดิน้องน่ารักมากเลยโอ้ยน้องทำเหี้ยอะไรได้เนี่ยนอกจากวิ่งแต่สามารถน้องเป็นโล่ได้ Gathering เอ้ยน้องไปเก็บของให้อุ้ยดูดิน้องเก็บไม้ให้เว้ยหลงรักตายแล้วไอ้ไอ้นะเอ้ยนั่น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 อีกตัวอีกตัวอีกตัวไปจับไปจับไปจับเฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไปจับเฮ้ยจับวูรูด้วยอ้ามานี่มานี่มานี่น้อง ป่าแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ป่าใส่เลยแล้วกันง่ายดีหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เออได้แล้วยัดโดน้องน่ารักนะครับว่าแต่นี่น้องทำอะไรได้หนอน้องแมวตัวนี้ทำอะไรได้วะ เอ้ยน้องไก่อยากได้น้องไก่เหมือนกันจับน้องไก่หน่อยน้องไก่อืมนี่นี่
ไอ้เหี้ยจับไม่ติดตายซะ
นี่ ไอ้โง่มึงจับไม่เป็นไงนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ แล้วเราดูยังไงวะว่าน้องตัวนั้นตัวนี้มันทำอันนี้น้องเป็นโลได้เป็น roly poly โอ้นี่ไง skill โอ้ดูสิมีแบบว่าเลเวลในการเทคโนโลยี skill เพียบเลยเฮ้ยน้องขุดแร่ให้อุ้ยน้องขุดแร่ให้ดีจังขุดไปนะจ๊ะ ไหนดูซิเทคโนโลยี skill เราทำอะไรได้บ้าง อันนี้ wooden chest repair bench store pal bed โอ้นี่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  เฮ้ย stone spear อันนี้แจมแจมแจม เดี๋ยวกูได้เสียงชักปืน <laughs> เอ้ยน้องมาช่วยด้วยอุ้ยน้องช่วย เฮ้ยศพพาวเต็มเลยเฮ้ย
มีศพคนด้วยนะ
<laughs> แม่งนองกลุ่มท้องคือเดี๋ยวโอ้ย ตอนศพแป๊บไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนมาเดี๋ยวรู้ว่าเราฆ่าคนทาดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนั่นหัวใครอ่ะเออ โอเคมาเพื่อนๆเออเราน่าจะ craft Pal sphere ได้เดี๋ยวเราไปหาเออกรรมกรเพิ่มดีกว่าผมจะ craft เป็น spear ก่อนแล้วกันอุ้ยลองลองด้วยกูกูมึงฆ่าน้องตอนแรกได้ไงวะไอ้บาปหนา เฮ้ยน้ำน้องอีกตัวเราไปกระทืบเอาน้องมาอีกตัวเฮ้ยเราย่องได้ ย่อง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  แทง <laughs> แทงแทงไงเอ้ากูลืมทำ ball sphere อ้าว น้องน้องฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง <laughs> น้องโหดมากน้องน้องพุ่งเข้ามากระทืบเลยน้อง <laughs> เลยนะ โอ้ยน้องน้องยิ้มน่ารักโอ้ใจละลายโอ้ยคิดถูกที่เล่นเกมนี้
ไม่รู้
เราอ้อนี่ไง enchant stat เรา stat อะไร stamina ไหมเอา stamina กับ weight ดีไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เราชอบพกของ ลาลาลา ลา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 ปรับแม่งเข้าบอลซะเรียบร้อยน้องอยากฆ่าน้องอยากฆ่าน้องจะมาฆ่าอย่างเดียวเลย Berry Plantation เอ้ยนี่มันที่ปลูกเบอร์รี่นี่หว่าอันนี้อะไรอ่ะ Ranch น่าจะเป็นฟาร์มเฮ้ยเอาไปเลี้ยงไก่อ่าเอาเป็น structure แล้วกันแล้วเข้าไปโอ้โหน้องทำอะไรได้อ่ะน้อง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 อยู่ได้แค่ในนี้เหรอเออ deploy เอ่อ work pal pal นี่ไงนี่ไงเรานี่ไงเราเอาน้องยัดในอาณาจักรตรงนี้น้องก็จะมาช่วยแต่ว่าถ้าเราปล่อยเราปล่อยได้แค่ตัวเดียว อ๋อ น้ำหนักกูเกินละ ดูดิโอ้ยน้องน่ารักใจละลายเรามันผมว่าเราต้องอัพ Pal Base ไว้เพื่อที่นี่ไง Pal Base Upgrade เราก็จะ Max Pal Working ในในในบ้านเราได้แล้วก็เราจะวางเบอร์รี่ไว้ตรงใกล้ๆแม่น้ำไหมเออน่าจะสวยแล้วก็ตัวเราก็ทุบอะไรอีกก็ไม่รู้น้องมาช่วยด้วยอ่ะ โอ้ใจละลายเลยกูอุ้ยมาช่วยตั้งสามสี่ตัวโอ้อ๋อนี่ปลูกสีได้ด้วยอู้หวานอยู่กับสัตว์พวกนี้กูดีใจดีใจ เรียบร้อยครับผมปลูกเสร็จแล้วทีนี้ก็รดน้ำต้นไม้โอ้โห <laughs> น้ำแตกแล้วเนี่ยโอ้โห เป็นบัวรดน้ำที่แรงที่สุดในโลก แล้วว่าแต่พวกน้องแก่นี่จะเอาพวกหินไปเก็บที่ไหนอะ น้องจะเอาไปเก็บที่กล่องเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิไม่น้องไว้ที่กล่องไหน base upgrade เราต้องทำอะไรต่อ build shoddy อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดมันคือเตียงนอนปะ ใช่มันคือเตียงนอนเราจะต้องสร้างเตียงแต่ว่าโอเคผมเดี๋ยวเราสร้างบ้านสร้างบ้านกันดีกว่าเราสร้างตรงนี้แหละน้องอุตส่าห์แบบว่าเคลียร์พื้นที่ให้นะครับ เฮ้ยดูน้องไอ้
อาจจะแก อาจจะ เอา
ไอ้ไอ้ไอ้ดูน้องสิอ้าน้องโอ้ยน้องถือกันแบบน่ารักโอ้ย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  เฮ้ยเราต้องสร้างที่นอนให้น้องน้องกำลังเครียดอ่ะทุกคนมาช่วยหน่อยดิเตียงพวกมึงเนี่ย อ่าน่าอยาก เออใช่ผมก็ต้องสร้างเตียงนี่หว่า เออโอ้โหน่ารักเชียวทำดีซื่อสัตย์จริงๆอยากมีแค่สักห้าตัว feed box อ่ะนี่นี่นี่เราต้องสร้าง feed box เอ้มันกล้อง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 ข้างกูวะเฉีย
ก็เหล่าเผาของมึงนั่นแหละไอ้ตัน
เพื่อน
จะใส่ชุดมึงจะใส่เสื้อผ้าไหมเดี๋ยวครับให้
เออก็ดีเดี๋ยวผมสร้าง food box ก่อนอุ้ยหนาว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 ไม่เป็นไรหนาวแค่นี้ทนได้เออถ้าไกลหัวใจจริงแม่งทั้งตัวเลยเอ้ยดูน้องนอนดิดูน้องนอนอุ้ยดูน้องนอนดิ อ้า ดูน้องดิโอ้ยน่ารักเดี๋ยวนะผมทำเบอร์รี่ทำไมข้างในมีไก่กับไข่ด้วยวะ ไหนดูซิเราต้องอ๋อเราอัปเกรดได้แล้วนี่ไง deploy a work อ๋อนี่ไงนี่เรายัดพลอยเข้าไปเอ่อพาวเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ได้แล้วเนี่ยนี่ก็อัปเกรด
เอ็ดเลเวลสี่
base ได้อีกอันหนึ่งนี่ build pet gear work base แล้วก็ statue โอเคผมเอ่อไม่มี clothes เหรอ clothes มีนี่ผมจำได้ในกล่องผมมี clothes อยู่ โอเค สร้างสร้างเฮ้ยมีมีตัวช่วยด้วยมีทั้งสองคนเนี่ยน้องแกะแม่งทุบหัวน้องแมวแล้วอะไรเนี่ย Pal Gear นี่น่าจะเป็นประมาณว่าอาวุธของไอ้พวกนี้แหละเออเราต้องทำอะไรอีกอันหนึ่งก็คือ statue power นะครับผมนี่ statue power โอ้ยมีพอดีเลย เราจะสร้างลูคาริโอไว้ตรงไหนดีวะเพื่อนเอาไว้ตรงนี้ละกันถ้าเราแค่กดกดทิ้งเอาไว้แล้วพวก Pal มันจะมาสร้างให้เราปะ เฮ้ย มันสร้างให้เราอ่ะแค่เรากดทิ้งไว้ก็ได้เราไม่ต้องไปกดเข้าไปค้างเข้าไปดูดีจัง Build Cruncher Stone Pick Locking ผมจะใส่เป็นเอ่อเป็นวอลที่มีที่มีรูนะครับผมวอลที่มีรูก็คือ ไม่คือวอลโลเซ่ต่างหากอืมผมอยากไปจับแลมบอลเพิ่มว่ะแต่ว่าผมไปจับแลมบอลกันดีกว่าสวัสดีน้องน้องน่ารักอ้าวน้องตายก่อนไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยนั่นน้องเพนกวินนี่นะไปจับน้องเพนกวินกันอ้าน่ารักโอ้อ๋ออ๋อน้องตีกูอ้าวอ้าวตีผมเหรอตีผมเหรออย่าทำร้ายคนสิ เข้าใจไหมแต่กูทำร้ายน้องอยู่เออจับได้โอ้ได้อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยผมเก่งผมนี่แบบ go catcher เรียบร้อยฮะผมอยากได้เฮ้ยนั่นมันแมมมอสดีว่ะ โอ้ผมรู้แล้วผมต้องใช้ธนูแล้วเนี่ย ไม่งั้นผมจับน้องไฟจิ้งจอกไฟไม่ได้แน่เฮ้ยมีกวางด้วยมีกวางด้วยอ่ะ เออไฟต้องเจอน้ำใช่ไหมฮะเออนี่นี่นี่จับเลยเอา เออเออเดี๋ยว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 ตายขึ้นมานี่สนุกเลยนะเราก็จะได้กลับบ้านไง <laughs> ก็แย่ละโอ้ยอ่ะอ่ะ
บ้านเปล่าๆอะนะ
ผมอยากได้แค่ตัวเดียวเอาเอาแค่ตัวเดียวเฮ้ยเอาอีกตัวหนึ่งก็ดีนะ อ่ะ เลือดจะหมดละเลือดจะหมดเลือดกูเนี่ยจะหมดละ จับดิเออ ผมว่าจะมาจับมาจับมาจับแลมบอลไม่ใช่เหรอวะได้ทุกตัวยกเว้นแลมบอลเฮ้ยมีกวางด้วยผมต้องการธนูเลยอ่ะถ้าผมมีธนูผมจะล่ากวางได้
จะไป
นี่ดีใจเดี๋ยวทุกคนจะได้เจอเพื่อนใหม่นะทุกคน เพื่อนใหม่หรือทาตัวใหม่ครับเจ้านายคล้ายๆกันนั่นแหละน้องทำอะไรได้วะน้องน้องจิ้งจอกไฟเนี่ยเอ้าบางตัวต้องการอุปกรณ์ด้วยว่ะได้น้องน่ารักน้องทำอะไรได้ก็ไม่รู้อ๋อรู้แล้วน้องน้องทำอะไรได้น้องทำฟาร์มได้ นี่ไงพอเราเอ่อให้อาหารนี่เห็นไหม มึงดูน้องพ่นน้ำออกจากปาก
<laughs>
<laughs> มันจะมาหาเราเหรออินเวดโอ้มันจะมาหาเราเหรอเราจะสู้ได้เหรอ
สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้อะจังหวะนี้
จะคาบเผาไอ้นี่ลูกบอลมีลูกบอลปะล่ะ
มึงเอาของกูไปหมดแล้วไอ้สัส
ไม่มี เยี่ยมไม่กูอยากรู้ไงว่าไอตัวเลดอะกูจับได้ไหม โอ้ยเชี่ยทำไมกูทำได้เยอะจังวะ มันบินมาเหรอหรือมันวิ่งมามันเป็นนกอะ
มันเดินอ้อมภูเขามาทำไมกูยิงไม่โดนตรงนั้นเลยวะ
กากไง เฮ้ยจับได้ <laughs> จับได้วะเฮ้ยเยื่อนยานี่มานี่ <laughs> จับได้วะฆ่าทำไมใครเขาฆ่าศัตรูกันเออจับเลดง่ายดีเนาะเออเลดนี่มันรับมือง่ายดีเนาะ
ยิงไม่ง่ายสิแปลกสัตว์มึงดูกองทัพเรา
<laughs> ทุกคนทำดีทุกคนทำดีเดี๋ยวให้อาหารนะจ๊ะเอ้ยเราผมผมวางไว้เฉยๆก็ได้นี่หว่าผมไม่ค่อยผมไม่ชินเท่าไหร่กับการที่แบบคลิกวางได้เป็นเอ้ยผมปลดปลดล็อกไม้กระบองได้แล้วโอ้โอ้นี่ที่นี่อ๋อนี่ไงที่สร้างไอ้นั่นน่ะนี่ไงเพื่อนๆไอ้สองอย่างเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถผลิตไม้กับผลิตหินได้แบบว่าโคตรง่ายที่เหลือมันอะไรมึงตายใช่ไหมอ๋อมันไม่ใช่น้องกวางนี่
กูก็
มันคือลามะนี่น่ะ
ก็ใช่ไงกูก็บอกอยู่ว่าลามะ
อืม
วางนะมาตีไกลได้ด้วยตีแรงชิบหายเลยด้วยกูโดนสองดอกหลับเลย
เหรอกูจับได้แล้วเพื่อน
ปัก
<laughs> สนใจพวกพวกนี้มากกว่าเดี๋ยวดูนะกูจับแมมมอสทีแล้วติดเลย เพื่อนมันวิ่งไล่ฆ่ากูละหนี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 เพื่อนมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
มันวิ่งเร็วมาก <laughs> มันวิ่งเร็วมาก
มัน <laughs> วิ่งเร็วมากเลยวิ่งเร็วมากเลย ผมจับลามะได้เว้ย นี่ไงผมว่านะให้ผมเดาปะผมว่าลามะขี่ได้ อ๋อมันไม่ให้เราขี่เพราะอะไรอ่ะ เพราะเลเวลมันอ๋อ require อ๋อมันต้องมีต้องใช้ saddle ด้วยพวกมึงเรื่องมากกันจังวะไม่มี saddle
แล้วช้างใครมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
สิบเอ็ดลูกมันต้องได้แล้ววะเพื่อนขอยืมธนูหน่อย เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะผม craft อะไรได้บ้างต้องเตรียมตัวก่อนไหนๆมันก็มายันบ้านเราแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผม craft saddle ได้ นี่ไง saddle โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้ saddle มาแล้ว เออผมจะใช้เป็น bat ละกันน่าจะตีแรงอยู่พอสมควรอ่ะมึงเอา bat ไปตีส่วนกูใช้ธนู เฮ้ยเข้าอยู่เข้าตั้งหนึ่งเนี่ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเข้าทีละหนึ่งไอ้สัตว์ วอนบอลดวน
เฮ้ยทุก ไม่ทุกตัวตื่นแล้วเย่ เอเอ้าเผาเผากูอยู่ไหนอะเอ้าเผาสเฟียอยู่ไหนอะ อยู่ที่มึงไอ้อ้ำไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ที่มึงไอ้ห่าเอ้ยเอ้ามันอยู่ที่มึงเอาอยู่ที่กูแต่ว่าเอาอยู่ที่มึงไอ้เหี้ยนี่แกสิบเอ็ดลูกป่าแม่ง โอกาสเท่าไหร่นะศูนย์เปอร์เซ็นต์แหละ <laughs> อินเคปเอ้ยน้องไม่ตายใช่ไหมน้องฟื้นเดี๋ยวน้องก็ฟื้นใช่ไหมอ๋อฟื้นใช่ใช่เดี๋ยวน้องก็ฟื้นไปโคตรเก่งเอื้ออ้าวโดนอีกแล้วกู <laughs> เฮ้ยมันโคตรเก่งเลยแล้วมันมานอนอยู่ที่บ้านเราแล้วถ้าเราเผลอตีมันนะชื่อบ้านแตกมันไปแล้วเพื่อนเราปลอดภัยแล้ว
เหี้ยไมเบสบอล damage ห้าสิบฟาดเข้าหนึ่งกูถามจริง
เมาเพส saddle นะผมเราจะได้ขี่สัตว์กันสักทีเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขี่ลามะไปจับแลมบอลกันนะผมเพราะว่าโอเคมาเพื่อนๆเราไม่มีอะไรต้องทำกันละ อ๋อนี่ไง
กี่ด้วย
อะไร ขี่ได้ที่ไหนล่ะไปกันดีกว่าไปเที่ยวกันดีกว่าทุกคนอุ้ยชนได้ด้วยอุ้ยนี่ไงที่อ้ำโดน
ขอสอง
air cannon
เหี้ยให้กูโดนไอ้นี่แหละตาย
air cannon ว่ะโคตรเท่โอ้ยมีสัตว์ขี่ได้เนี่ยมันดีจริงๆนั่นนั่นไงไอ้นั่นครีมมิสน้องน่ารักอ่ะเดี๋ยวจับน้องก่อน
โอ้ อะ
ฆ่ามันเลยลูกไม่ใช่อย่าฆ่ามันลูกลูกฆ่ามันทำไมกูจะจำไว้เวลาที่กูจะจับมันกูจะเก็บพวก POKEMON ตัวเองอย่ามานี่มันจะไปชนแมมมอส
จนแมวมอสที่ชิบหายแน่ไอ้สัตว์
เฮ้ยเจอกล่องกล่องอะไรอ่ะ ได้เป็น gold coin แปดสิบแปด Mega Sphere แมมมอสอยู่ไหนไม่รู้จับได้เปล่าไม่รู้แต่มานี่ลองมันต้องลองถ้าเราเสีย Mega Sphere ไปก็แมมมอสเวลนิดเดียวเองสามสิบแปดผมเอาตัวนี้มาแล้วก็ตีระยะไกลดีกว่าอ๋อคือเราไม่จำเป็นต้องไล่ตามมันเว้ยมันจะทำตามคำสั่งเราอยู่แล้วปาแม่ง
มีกวางมีกวางด้วยกวางตัวสวยจัง
จับไม่ได้เพื่อนมันจับไม่ได้เพื่อน
มันได้เหรอ
มันจับไม่ได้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 มันไล่ฆ่ากูอู้กระโดดได้ด้วยอ่ะ กระโดดสูงเวอร์เพื่อนแมมมอสมันจะกระทืบกูแมมมอสจะกระทืบกูเก็บน้องมาเก็บน้องมาอีกบ้า แต่แมมมอสข้ามสะพานไม่ได้วะ ไม่มันข้ามได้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  เอื้อเอื้อเอื้อ
เปล่าคลิกแล้วใครโยนบอลใส่มันนะ
ก็ Mega Ball เลยนะเว้ย Mega Ball อ่ะ มันก็ต้องจับได้ดิ Mega Mega นะเว้ยป่ะเดี๋ยวเราไปหาเอ่อแลมบอลกันดีกว่าไม่ได้จับแลมบอลเลยก็ตีมันอย่างเดียว นี่เรียบร้อยครับผม
ไอ้เหี้ยแม่งเก่งกับคนคนไร้ทางสู้ไอ้เหี้ย
นี่จอกเหรอ แน่นอนอยู่แล้วครับผมคนที่มีทางสู้เราจะไปสู้มันทำไมล่ะ เอ้าเฮ้ยน้องมารับด้วยโคตรเท่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บเบอร์รี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอากลับไปปลูกไง โอเคมาเก็บ เก็บไม่ใช่ยิงยิงทำไมเราอ่าฟื้นมาแล้วคือวูลูจะเป็นตัวที่แบบว่าจะไว้เอาขนย้ายพวกนี้ไงอันนี้ไว้รดน้ำเอ่อตัวนี้เอาไว้ขุดแร่ก็พอแล้ว อ๋อคือไอ้ Frog Park เนี่ยมันจะทำให้จิ้งจอกเราอ่ะใช้ท่าพ่นไฟได้เว้ยเป็น flamethrower เดี๋ยวเราเอาเมล็ดไปหว่านกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเพิ่มด้วย เราเราจะสร้างเพิ่มแล้วกันฟาร์มอยู่ไหนวะอ๋อนี่ ก็แย่แล้วนี่เบอร์รี่นะผมเราก็จะสร้างเป็นฟาร์มเบอร์รี่สัก สามที่ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งโหแม่งยกขยงกันไปสร้างของใช่ไหมคุณว่าไอ้ Grass Moss เนี่ยมันสามารถวายอ๋อนี่ไงตัวตัดต้นไม้ อู very good เลยเฮ้ยมันหว่านเมล็ดพืชให้ด้วยอะไปจับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปจับแป๊บหนึ่งต้องใช้งาน ตัวเพนกวินเพิ่มสักหน่อยไหมปลาเจ๊แม่งเลยแล้วกันไอตัวนั้นอยู่ไหนอะผมอยากได้ตัวทำฟาร์มผมอะเฮ้ยน้องอยู่นั่นน้องอยู่นั่น Grass Moss การมดมานี่เวลเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวกูไปปั้นเองเพื่อนยืมธนูหน่อยดิเออผมจะต้องไปล่ากวาง เวลเก้าว่ะกวางเวลเก้า
แปด
กวางเวลเก้าได้อยู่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 เอาดิโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมได้ดิโอ้ เฮ้ยไอตัวที่ที่เฮ้ยเกือบตายเก็บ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 แพะกูก่อน แพะเกือบฆ่ามันตายแล้วโอ้โอ้โอ้จับอีกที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  <laughs> จับอีกที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมก็เอาเอาดิมามามาดิเออเรียบร้อยจับได้แจมโคตรเสี่ยงตายอะบอกเลยนี่คืออะไรอะ pick up มันคือริมมังมึงใครคุยแป๊บผู้หญิงสาวน่ารักจัง อ๋อก็คือมันบอกเราว่า วิธีการจับไอ้พวก Pal พวกเนี้ยมันจะให้เวลของเวลเราเยอะมากก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ไปช่วยผมหน่อยสกิตตี้ ช่วยผมหน่อยลามะลามะจังช่วยผมหน่อย ยิงมันนี่ถ้าได้แมมมอสมันนี่น่าจับได้เกือบทั้งเกาะว้า โดนแทงไปครึ่งหลอดครึ่งหลอดว่ะอาจจะได้มาอาจจะได้กวางอีกตัวไปทีจับอีกทีไม่ใช่จับมันจับคิวคิวคิวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย กูเนี่ยเดี๋ยวตาย อุ้ยทำไมโอกาสโอกาสจับมันน้อยจังวะสามสิบห้าเอง สีน้ำตาลปะ
สีเขียว
ของไม่หายสักหน่อย เฮ้ยของหายดีว่ะไอ้เชี่ยกูจำได้แล้วของหายอ้า อู้จับไม่ได้แหละ
สัตว์
<laughs> ออกมาเลยเซเนอาร์ตมันเอาเข่าเราไปตีต้นไม้ อะไรวะใครมันทำลายอะไรเอ้าน้องน้องเหนื่อยโอเคน้องคือถ้าน้องเหนื่อยแบบเนี้ยแปลว่าผมต้องอัพไอ้นี่ละ Pal Box เนี่ย ไหนดูซิเราอัพอะไรได้ Build Culture Build Stone Pit Locking Seed Locking Seed หรอมันคือสิ่งนี้เว้ยเดี๋ยวถ้ามันไม่ work ตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยเอ่อทุบทิ้งก็ได้มันไม่มีปัญหาหรอกแล้วก็ Stone Stone นี่ขาด Paldium Fragment หรอ ในกล่องผมน่าจะมีมั้ง นี่ไงทีนี้พวกสัตว์พวกนี้ก็จะมาแต่ไอ้กวางนี่มันไม่ปวดหัวจริงๆใช่ไหม <laughs> โอ้ผมว่ามันต้องปวดหัวแน่ๆเลยอ่ะเออ วางซะเดี๋ยวก็มีตัวมาสร้างเองแหละส่วนเราไปซ่อมเกาะก่อนเกาะเจ๊งแล้วเนี่ยแต่ก็ยังใส่อยู่นะหลุดลุ่ยแบบน่ารักโอเคมาซ่อมแป๊บเรียบร้อยซ่อมเสร็จแล้วนี่สร้างกล่องเพิ่มข้างๆนี้ดีกว่า คือพวกนี้มันจะปลูกเองเหรอคือพวกนี้มันสามารถหยิบเมล็ดจากในกล่องได้เหรอน่าจะอ่าตอนนี้เม็ดเหลือหนึ่งนะผมตอนนี้กลายเป็นสามสิบเจ็ดละมันจะไปเอาเมล็ดซีดจากในนั้นให้ผมปะก็อยากรู้เหมือนกัน โอเคมันเอาเมล็ดมาหว่านละผมอยากรู้ว่ามันเอาเม็ดจากในนี้ไหม เอ้ยใช่มันเอาเม็ดจากในนี้เองได้เลยไอ้พวกนี้แม่ง ผมต้องเพิ่มบุคลากรแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ของมันเริ่มเยอะขึ้น ผมต้อง build cruncher เว้ย cruncher build ยังไงวะ ไม่คือเราสู้เราสู้ได้ก็จริงแต่พวกพวกมันพวกนี้ก็จะไม่มีชีวิตรอดไง
เออว่ะ
มึงสงสารกวางบ้างดิมึงเห็นไหมมันขยับคอตลอดทั้งวี่ทั้งวันน่ะสงสารบ้างดิ
ใครเอากวางไปทรมานวะน่ะ
แล้วทำไมกูปาแล้วมันจะมันจะฆ่ากูวะเนี่ยเห็นไหมพอกูปามันจะฆ่ากู
มันไม่มันไม่ชอบมึงไง
โอ้โห โอ้โหกวางขวิดโคตรแรง <laughs> โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ทุกตัวกระเด็นไปหมดเลย <laughs> มาลังพลังหมาหมูไอ้เหี้ยเออยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปรอ regen เหรออุ้ยน้องตายห่าหมดแล้วมั้งนะกู
มันซ้ำศพกูแล้วอะ
เออกูตายอืมเยี่ยมขึ้นไปวะ
ติดนี้แม่งหานะไอ้สัส
เอาแม่ง โอ้โหนี่นี่แม่งเหมือน POKEMON จริงๆที่มันปัดบอลเราได้เนี่ยน้องวูลูมานี่กูบอกเลยกูมีเยอะบอกเลยว่ากูมีธาตุเยอะไอ้เหี้ย
มึงบ้านเราโบนโดนบุก
เซนิอัส ตอนไหน
ตอนนี้
โอ้โหเวลาถูกเวลาจริงๆไอ้พวกเวนตาไล มันมายิงเราแล้วเพื่อน
เฮ้ยคน
ก็เออดิ ฆ่ามันฆ่ามันอุ้ยฆ่าง่ายฆ่าง่าย
กูว่ามันจะกูว่าจะเป็นพวกมอนนะแค่
มันบ้าแหละปืนทั้งนั้น ระเบิดเหรอเสียงระเบิด เฮ้ย นี่ไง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  เรียบร้อยเกลี้ยงโอ้ทำดีมาก ผมว่าเราต้องขยับขยายแบบพื้นที่เราหน่อยแล้วนะแม่งเริ่มเริ่มลำไอ้เหี้ย <laughs> น้องเรามากูไม่สะใจให้มากระทืบศพซ้ำ <laughs> ทุกคนอยากได้บ่อน้ำพุร้อนกันไหมอยากได้ครับอยากได้ครับเยี่ยมเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมสร้างให้นะทุกคนทำงานหนักๆเข้าไว้เดี๋ยวผมสร้างให้
อย่า
เออผมยังทำไอ้นี่ไม่เสร็จเลยฟอกฟอกปาร์คแต่ว่าจะทำให้น้องฟอกของเราเนี่ยพ่นไฟได้ แบบตุ๊กตาดูขามัน <laughs> เอ่อ F Hungry Fire อย่าบอกนะว่า <laughs>
ไอ้เหี้ย
ผมได้ผมได้ผมได้ปืนไฟมาแล้วครับท่านเพื่อนๆ <laughs> ไอเราไอเราก็นึกว่าแบบเออให้น้องพ่นไฟให้ได้เอง เพิ่มธาตุนั่นแหละเพื่อนเราต้องการ Paldea Fragment
เออเราจะได้เห็นชัดๆด้วยมีไฟ
ใช่ เอ่อไหนดูซิเราน่าจะ craft ได้แล้วนี่ไงเราจะไปไว้ตรงข้างบ้านนะตอนนี้อะไรอะไรก็ไว้ข้างบ้านเอ้าไม่มีใครช่วยมึงสร้างเลยเหรอโอ้โหเอาเราเอาหินมาทำเป็นพาวเดียมพาวเดียม
ลูก
fragment ได้ขอเรียกพาวเดียแล้วกันนะพาวเดียแม่งติดปากว่ะ
สวย
โอ้ยน่ารักเสียงทุกคนตื่นใครตีกัน
คืออยู่คือ
เอ่อ อันนี้คือมันเป็นคอกใช่ไหมอ่ะ มันคือคอกแหละ ซึ่งเออเราแบบเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้นิดหน่อยนี่ไง <laughs> โคตรความโคตรแห่งความขี้เกียจ มันป๊อปเปียป๊อปเปียได้ไงวะทั้งที่มันตีไม้
น่าสิมันปอเปียะปอเปียะได้ไงวะ
Common Shield นี่คือยังไงวะไม่เข้าใจ เดี๋ยวลองมาดูหน่อยแล้วกันอยากรู้อยากรู้ อืมผมได้โล่มาอ๋อโล่มันจะเป็นแบบ อ๋อมันคือเกราะให้เราเลยเว้ยโคตรดีนี่ไงมันจะ drop มันจะ drop ขนให้เราเว้ยแค่มันวิ่งไปวิ่งมาก็ drop ขนให้เราแล้ว เดี๋ยวนะเหมือนไอ้เอ้ยเราไม่มีตัวขุดหินเลยนี่ว่าลืมไปได้ไงวะเนี่ยโอ้ตายห่าแล้ว อ๋อไอเราก็นึกว่ามันเอาเบอร์รี่มาใส่ในกล่องเราเปล่าเฮ้ยมันเอาเบอร์รี่มาใส่ในที่มันแดก เดี๋ยวเราทำลายตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมคิดนะผมจะขยายบ้านเป็นเอ่อเก้าช่อง แล้วก็จะทำบ้านให้เป็นสูงๆมากกว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ rooftop เนี่ยมันสร้างต่อได้ไหมเดี๋ยวผมขอลองดูแป๊บอ๋อสร้างได้ฮะ สร้างขึ้นไปอีกได้เพื่อนไปตัดไม้ให้หน่อยเดี๋ยวเรามาขยายบ้านกันนะครับผมให้เป็นเอ่อเก้าช่อง ไม่งั้นบ้านแคบมากแล้วก็คิดว่าจะสร้างฐานเรามากินเนื้อกวางกันดีกว่าเซนอาร์ตกินเนื้อเปล่า เนื้อกวางเอาเปล่าอร่อยนะเพื่อน
มันแย่
หรือจะสร้างใหญ่กว่านี้ไหมไม่ไม่ผมว่าผมเน้นให้มัน สูงขึ้นดีกว่าเอาจริงๆนะผมว่าใช้สอยไม่เกินสามชั้นหรอก
กูกำลังจะไปอุดกำแพง
คือกำแพงไหนวะ
กำแพงที่วอลมาเลยไง
What the fuck เลิกทำตัวไร้สาระแล้วไปทำงานซะไอ้บ้า เราวางวูดไอ้นั่นไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้บ้างให้มันแบบมีความโปร่งของบ้านไงหาเรื่องผิดที่แล้วไก่เอ้ย ไม่มันกินเบอร์รี่เยอะมากเลยเบอร์รี่จะหมดแล้วผมคิดว่าตรงเนี้ยจะเป็นเอ่อประมาณว่าประมาณว่าจะมีพวกเครื่องช่างเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตรงเนี้ยตรงนี้เราก็จะปิดไปแล้วเราก็จะใช้เป็นไอเนี้ยนี่ wooden stair แทนเว้ย ยื่นอาจจะไม่ต้องยื่นก็ได้มั้งแล้วก็เดินขึ้นมานิดหนึ่งหรือจะขึ้นตรงนี้ดีอ่ะไม่ได้นะเพราะว่ามัน มันใกล้พวกเครื่องจักรเกินไปว่ะเออ เดี๋ยวย้ายพวกยังไง สักสี่โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอากวางไปเก็บหนึ่งตัว เก็บเก็บเก็บ
เลี้ยงไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เอออื่นไม่แค่สองพันไอ้เหี้ยนี่แม่งล่อสี่พัน ปล่อยไว้ ลายเหรอ มันต้องย้ายได้แหละไม่งั้นแม่งไม่ไหวหรอก
เฮียนั่งทุบสองหมื่นนี่ทุบเป็นชาติเลยนะ
โอ้ถ้าเลือกให้ย้ายอันนี้นะย้ายบ้านดีกว่า
<laughs> ใหญ่บ้านง่ายกว่าไอ้เฮีย
ไม่ไหวอะ เอาหน่าเพื่อแค่ทำลายไปแค่ส่วนเดียวเองก็แค่ทำลายเตียงทำลายตรงนี้ไปแค่นั้นเอง โอเคพอพอพอเออค่อยสร้างประตูค่อยสร้างได้เนี่ยมันดีขึ้นหน่อย โอเคงั้นผมสร้างสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยบ้านไม่สวยอยู่ไม่ได้วะโทษทียากจนอยู่ได้บ้านไม่สวยอยู่ไม่ได้ไหววะโทษที แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เปลืองไม้นะเพราะไม้ที่เราสร้างไปแล้วเราทุบใหม่มันก็ไม่เราสร้างผิดทางไอ้บ้าโอ้ย เฮ้ยเกมนี้อุปสรรคคือบันไดว่ะ นี่ต้องขึ้นไปตรงนี้ต่างหากเออได้แล้วโอ้ยกว่าจะได้ โอ้โหดูดีว่ะ นี่เราก็จะสร้างเป็นเอ่อห้องนอนนะครับผมที่เราขึ้นมาข้างบนใช่ไหมแล้วเราแบบขี้เกียจลงไปข้างล่างแล้วก็ ปิ้ว
เยี่ยแม่งศัลยกรรมใส่กูพอเรา
<laughs> ใส่หน้ากากเงาะอยู่ <laughs> โอเคผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าในโลกของ Palworld นะฮะอยากจะฟาดหน้าได้สักทีแล้วเกินไปละ